สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga ครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงรีวิวตัวละครล่วงหน้ากันนะครับ ตัวละครที่ผมจะมารีวิวในครั้งเนี้ย เธอก็คือพารามิต้าหุ่นสาวพยาบาลนั่นเองนะ อ่า ถ้าตามโปรไฟล์เนี่ย อ่า พารามิต้าเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่อยู่หอคอยแอโร่นะ ก็มีหน้าที่รักษาอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ยังสามารถซ่อมแซมหุ่นยนต์มากิน่าได้ด้วยนะ ก็ บทบาทของเธอเริ่มต้นตอนที่บทที่ สิบสอง นะครับ ตอนที่กลุ่มยูริเขาได้ขึ้น เอ่อ ลิฟต์วนโคจรนะ ก็จะได้เจอพารามิเตอร์อยู่ที่อยู่ในลิฟต์นั่นเองนะ โดยคำพูดคำแรกที่พารามิต้าพูดก็คือ อ่า สู้ให้เต็มที่ สู้ให้ สู้ให้เต็มที่นะ แล้วก็ต่อให้เจเจมตายก็จะรักษาให้นะครับ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย ก็เอาเป็นว่าเธอเป็นหุ่นสาวพยาบาลนะครับ เรามาดูอีโดล่าว่าเขามีไหม อ่า ดูเหมือนว่า ถ้าเป็นคนที่อาศัยอยู่ดาวแวนดอลตั้งแต่แรกๆนะครับ จะมีอีโดล่านะ ไม่ ไม่เว้นแม้แต่หุ่นนะเนี่ย ก็อย่างว่าแหละ ขนาดเมลเดอร์ยังเป็นโซดีอาร์ได้เลย อ่ะ เรามาดูร่างต้นของเขากันดีกว่านะ พารามิต้าเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมขอพูดถึงเกี่ยวกับชื่อหน่อยนะ ถ้าชื่อญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะอ่านเป็นพารามิต้านะ ส่วนชื่อ อ่า อังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกพารามิเตอร์นะ แต่ผมขอเรียกแบบญี่ปุ่นแล้วกันนะ พารามิต้าเนี่ยเป็นตัวละครห้าดาวธรรมดานะครับ ก็คือเริ่มต้นมาเนี่ยจะอยู่ฝ่ายรอนะ เป็นธาตุน้ำสายป้องกัน อาชีพเซนนะครับ ก็คือสายพระนั่นเอง ก็จะมีฮิวแก้ buff แต่พารามิต้าเป็นพระสายบูนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะ ซึ่งด่านในวันนี้จะเป็นด่าน free quest ที่เกาะไปนะพารามิต้าเนี่ย อ่า การโจมตีธรรมดาของพารามิต้าเนี่ย มีแค่การโจมตีขั้นเดียวนะ เป็นเป้าเดียว ถ้าโจมตีไปแล้วเนี่ย จะทำให้อีกฝ่ายติด Heal Trap สาม turn นะ ก็คือติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ลองดูแล้วกัน Heal Trap เนี่ย ก็คือ อ่า เท่าที่ผมไปอ่านมาเนี่ย โอเค มันมีบอกว่า ถ้า อีกฝ่ายได้ผล heal เมื่อไหร่เนี่ย จะจะทำความเสียหาย hit point ไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือเอาง่ายๆอ่ะ ถ้าถ้ามอน ถ้ามอนหรือว่าใครที่ได้รับ buff เนี่ย ได้รับผล heal ขึ้นมา ก็จะโดนลดเลือดแทนนะครับ แล้วก็โดนลดเลือดไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ ตีไปเรื่อยๆ ต่อมาเนี่ย อ่า skill แรกเนี่ยมีชื่อว่า Clean Up Elaster นะ ก็ เป็น skill โจมตีหมู่ทุกตัวนะ แล้วก็ เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย จะ เอ่อ ล้าง buff ของฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะ ก็คือ ล้างสถานะผิดปกติให้นะครับ
動かないでくださいね。行きますよ。いつでもどうぞ。
ต่อไปเนี่ย อ่า skill ที่สองเนี่ย มีชื่อว่า Medical Mate นะ เป็น skill heal เอ่อ ทั้งปาร์ตี้นะ แล้วก็มีลูกปีกด้วยคือออกตัวไวนะครับ เมื่อออกตัวไวเป็นคนแรกนะครับ ก็จะ เพิ่ม Max เอช พี ขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ heal ทันที Max เอช พี เนี่ยมีผลอยู่ระยะใน ห้า turn นะ อ่า Medical Mate เนี่ย เดิมทีมันเป็นชื่อ item นะครับ เป็น item เอ่อ ยา item ยาในเกม พี เอส โอ สอง นะ อ่ะ ลองดู
お薬の時間です。
เลือดจาก สองหมื่นหกพัน เป็น สามหมื่นหนึ่งพัน นะ
行きますよ。行きますよ。
ต่อมาเรามาดู ถ้าไม่ตายกับ หรือ Elemental Blast นะ มีชื่อว่า อ่า Marvelous Operation นะ ก็ ก็น่าจะเหมือนเป็นการผ่าตัดฉุกเฉินอะไรสักอย่างเนี่ย ก็ เป็นท่าโจมตีทุกตัวนะ เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย จะทำให้อีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ อ๋อ นึกออกแล้ว Serpent นะ ก็ เป็นสถานะที่ทำให้อีกฝ่ายติดตัวแดงนะครับ แล้วก็มันจะทำให้ รับ damage สองเท่านะ ไม่แน่ใจสองเท่าไหม แต่คือรับ damage มากกว่าเดิมอะ ลองดูนะ
オペを開始します。メスの準備を。さあ、切り刻みなさい。
ซึ่ง ซึ่งไอ้เซิร์ฟเพนเนี่ย ถ้าทุกคนเคยเห็น โอ ดี ที่ผมใช้อะจะมีลักษณะคล้ายกันครับ อ่า ต่อมาเราจะใช้ คินอาร์ตอิลาสตานะ
動かないでくださいね。行きますよ。行きますよ。いつでもどうぞ。わかりました。オペを開始します。メスの準備を。さあ、切り刻みなさい。お大事にしてくださいね。
ก็นี่จะเป็นวิธีการเล่น อ่า พารามิต้านะ นางเป็นพยาบาลที่บูได้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปเปลี่ยนสายนะ โดยสายที่สายพารามิต้าก็จะมีสามสายเหมือนคนอื่นนั่นแหละ
今日は誰を鍛えるの？
สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูหรือว่าเคยแวบเข้ามาดูแล้วเนี่ย ก็จะเล่าแจ้งแถลงไขนะครับว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คัมภีร์ในการเปลี่ยนสายนะ ก็สามารถเปลี่ยนสายได้ตลอดเวลา แล้วก็กลับร่างเดิมได้ตลอดเวลานะครับ นี่คือแต่ละร่างของพารามิต้านะ ก็จะมีสามแบบนะครับ ก็คือร่างต้นนะ ที่อยู่ตรงกลาง ส่วนทางซ้ายเนี่ยเห็นว่าจะผมไม่แน่ใจว่ารายละเอียดมันเพิ่มอะไรไหม แต่เพิ่มรูปไม้อะเท่าที่เห็นนะ แล้วก็มีเครื่องประดับเพิ่มมาอีกหน่อยอะ ส่วนทางขวานี่คือเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ <laughs> ก็ผมจะเลิกสายรอก่อนแล้วกันนะ
今日は誰を鍛えるの？
โดยต่อไปที่เราจะไปเล่นนี่คือ free quest นะครับ
お怪我をされた方はすぐに言ってくださいね。
ด่าน free quest ก็คือกรอบไปนะครับ อ่า ผมคิดว่าผมเอาคนอื่นไปด้วยดีกว่านะ เพราะว่ารู้สึกเวฟสุดท้ายมันจะช้าเกินไปนะ อืม เอาใครดีที่มันไม่ ไม่ดึงไอ้นี่เกินไป แป๊บนึงนะ เอาเป็น นี่แล้วกันนะ เออ เอาเป็นคนนี้แล้วกัน อ่า เคนเบล การโจมตีของ อ่า พารามิต้าเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็คือโจมตีแล้วติด Heal Trap นะครับ สถานะ debuff Heal Trap เนี่ยคือ ถ้าไอ้ฝ่ายได้รับผล heal เนี่ย จะ จะได้รับความเสียหายแทนนะ โดยลดเลือดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ Max เอช พี นะ ต่อมาเนี่ย ก็เดี๋ยว buff ให้ก่อนนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยยังเหมือนเดิมนะ ก็ยังเป็นคี คีปอัพอีลาสตานะ ก็จะเป็นการโจมตีหมู่นะครับ โจมตีหมู่แล้วก็ล้าง buff แล้วสถานะผิดปกติของทั้งปาร์ตี้นะครับ
動かないでくださいね。せーの。
ต่อมาเนี่ย อ่า skill ที่สองเนี่ย ของพารามิต้าสายรอนะ จะมีชื่อว่า Medical อ่า Atomizer นะ ก็จะเป็น skill heal นะครับ ทั้งปาร์ตี้นะ แล้วก็ออกตัวไวเป็นคนแรกนะครับ โดยผลของมันก็คือเพิ่ม Max เอช พี อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า turn นะ แล้วก็ heal นะครับ แล้วก็ทำให้ได้รับความเสียหายจากถ้าไม่ตายหรือ Elemental Blast น้อยลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอง turn ให้ทั้งกับปาร์ตี้นะ
お注射いきますよ。
Medical Atomizer เนี่ยก็เป็นชื่อไอเทมในเกม ในเกมนะครับ ของ พี เอส โอ สอง นะ
処置始めます。
ถ้าไม่ตายหรือ Elemental Buff เนี่ย ก็มีชื่อว่า Extreme Operation นะ เป็นทำให้ตายโจมตีทุกตัวนะครับ แล้วก็ อ่า ทำให้ ทำให้อีกฝ่ายเนี่ย มีโอกาสติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ติด Serpent คือ สถานะ debuff แบบทำให้โดนตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ ลดค่าตั้งทานลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn นะ อ่า พูดง่ายๆคือทำให้ติด debuff ได้ง่ายขึ้นขึ้นนั่นเองนะ
処置を始めます。執刀開始。おとなしくしてて。刻め刃よ。せーの。パワー充電です。処置を始めます。
เราก็จะใช้ทำให้ตายอีกรอบนะ
執刀開始。おとなしくしてて。刻め刃よ。
โอเค จบไปนะครับ ต่อไปก็เหลืออีกสายนะ โดยสายที่เราจะเล่นนี่คือสาย พารามิเตอร์ Chaos นะ ก็ ผมก็คงจะยัดตัวละครช่วยอีกนิดนึงแล้วกัน เอาเป็น อ่า เคนเบลแล้วกัน เคนเบล Chaos นะ พวกสาย Elementor เนี่ย ผมแนะนำให้อัพแต่ละธาตุนะครับ ดีกว่าไม่มีนะครับ บางทีเอาไว้ลง หลายคอนเทนต์ได้นะ เพราะอย่างน้อยมันก็ช่วยเพิ่มแต้มธาตุนั้นๆได้นะครับ บางตัวเนี่ย อ่ะ เรามาดูโจมตีแรกของ พารามิเตอร์ Chaos นะ ก็ยังจะเหมือนเดิมนะครับ คือ เป็นการแตะติดกับดักแถบสเฟียร์นะ แล้วก็โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ยจะติด Heal Trap สาม turn อ่ะ จะตายก่อนไหม โอเค จากนั้นเนี่ย buff Elementor ให้นี่ อ่ะ เรามาดู โอ้ อันนี้เป็นโจมตีเดี่ยวแฮะ ไม่เป็นไร โจมตีเดี่ยวเนี่ย มีชื่อว่า High Violent Injection นะ Violent Injection อ่ะ ก็จะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดสถานะ Serpent นะ ถ้ามีแต้มธาตุมากกว่า หก จะกลายเป็นสกิลสกิลโจมตีทุกตัว อ๋อ โอเค ต้องมีมากกว่า หก ขึ้นไปนะ ตอนนี้เรามี หก พอดี มันจะได้หรือเปล่าวะ อ่ะ ลองดู ตอนนี้เป็น เจ็ด ก็จะเป็น skill เดี่ยวนะ เอ้ย skill หมู่ โอเค ใช้ได้อยู่ แต่ที่ตีเบาเพราะว่าเราแต้มธาตุน้อยนะ เอ้ย เลเวลน้อย เราเลเวลน้อยนะ เลเวลแค่ แปดสิบ skill heal ก็ยังเป็น Medical Mate เหมือนเดิมนะ ก็คือ heal ทั้งปาร์ตี้ ออกตัวไวเป็นคนแรกนะครับ แล้วก็เพิ่ม เอ่อ ขีดเลือดนะครับ หรือ Max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ heal ให้นะครับ อ่ะ heal ให้สักหน่อยแล้วกัน อันนี้สุ่มโจมตีสามตัว เอาไปเลย
お薬の時間です。お任せください。
ต่อไปเนี่ย อ่า ถ้าไม่ตายหรือ Elemental Blast ของ พารามิเตอร์ Chaos นะ มีชื่อว่า อ่า Malignant Injection นะ Malignant Injection เป็น ถ้าไม่ตายโจมตีทุกตัวนะ ทำให้อีกฝ่ายติด Heal Trap สาม turn นะครับ แค่นั้นเลย มีแค่นั้นจริงๆ ก็ลองดูแล้วกันนะ
チクッとしちゃいますよ。お注射いきまーす。
อืม ทำไมผมนึกถึง monster card ในยูกิตัวหนึ่งอะ ที่มันเป็นเผ่าจอมเวทสามดาวชื่อลิลลี่หรือเปล่าวะ อ่ะ คล้ายๆอยู่ โอเค งั้นเราก็โจมตีไปแล้วกันนะ เฮมเบลยังเพิ่งตายนะ เราต้องหวังพึ่งแก
チャージ完了。お任せください。
คิดว่าตายไหม เพราะว่าถ้าไม่ตายมันเลเวลหนึ่งเอง ผมไม่ได้อัพไว้นะครับ ก็ ไอเทมมันค่อนข้างมีน้อยช่วงนี้ อ่ะ ลองดูแล้วกัน
チクッとしちゃいますよ。
お注射いきまーす。
อ๋อตายนะครับ โอเค
バイタルチェック異常なし。帰還します。
คือถ้าถามว่าควรเปิดหาไหม คือ ถ้าใครอวยประเภทหุ่นยนต์แล้วก็สาวพยาบาลน่ะ ก็ควรเปิดหานะ แต่ผมเนี่ยอวยแบบหุ่นยนต์ไง ก็เลยสุ่มหานะครับ ตอนนั้นได้แค่ตัวเดียวเองมั้ง ทั้งที่อยากได้สองตัวนะ แต่ว่าลืมคิดไปว่ามันเป็นแค่ตัวตัวละครธรรมดานะครับ มีโอกาสหลุดเละได้เสมอนะ คิวถ้าเอ่อพระธาตุน้ำเนี่ย มันก็จะมีนาเดียนะ แล้วก็มีใครวะ เออ มีแค่นาเดียครับ แล้วก็การมีพารามิต้าเนี่ย ก็จะเป็นตัวช่วยทางเลือกหนึ่งนะครับ นอกจากคิวแล้วเนี่ย เขาก็แก้บัฟได้นะครับ แล้วก็เพิ่มขีดเลือดให้อีกนะ ก็ ก็สามารถลง ลงบอสได้นะ ลงบอส เคยเห็นลงบอส theater สองอยู่ แต่ว่าผมยังไม่พร้อมไง ก็เลย เออ ยังไม่ได้ปั้นอะไรเลย ก็ขอจบการรีวิวตัวละครล่วงหน้านะครับ พารามิต้าหุ่นสาวพยาบาลนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ไปละ